เอาสวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกคือเก่าเฮ็ดแนวอยู่แนวกินมื้อนี้พาเฮ็ดขนมปังทอดแซ่บๆนี่ครับขนมปังเออก่อนอื่นเราก็มาตัดขอบขนมปังนี่แหละพี่น้องแล้วก็มาบดนี่เป็นไดอันแนวบดเฮามาตรฐานบ่ครับสาก <laughs> สากดีๆนี่เองนี่ครับผมไข่เฮามาตีให้มันแตกเออมันแตกละมุนดีๆแล้วก็เอาไว้ถ้าชุบนะครับนี่เห็นบ่ครับขนมปังเฮาอันบดให้มันแบนเรียบร้อยแล้วเฮาก็เอามาห่อใส่กล้วยเฮานี่แหละครับพี่น้องเออนี่นะครับปรากฏว่าสองเที่ยแล้วก็บ่ได้ผ่าครึ่งนี่ครับง่ายดีเออนั่นเอาขนมปังมันนั่นตอนน้อย <laughs> เอาเพราะว่าห่อหุ้มแล้วครับพี่น้องนี่เอามาใส่กล้วยเอ้ยใส่ไข่บ่แม่นใส่กล้วยเออใส่ไข่เฮานี่แหละพี่น้องไข่เฮาตีว่าหั่นล่ะเออมาใส่ไข่แล้วก็มาใส่เกล็ดขนมปังนี่แหละเกล็ดขนมปังกันเอาไปทอดกรอบนี่แหละพี่น้องมันค่อยสิสวยงามตอนนี้เห็นบ่พี่น้องเรียบร้อยนะครับสี่ชิ้นครับมื้อนี้เฮาเออใส่กล้วยสองหน่วยผ่าครึ่งได้สี่ชิ้นพอดีนี่ครับทอดไฟอ่อนๆเด้อพี่น้องเด้อเออกล้วยทอดไส้ขนมปังเอ้ยบ่แม่นขนมปังทอดไส้กล้วยเออนี่แหละพี่น้องเออเพราะว่าทอดสุกแล้วก็เอาขึ้นมาใส่น้ำมันราดด้วยนมข้นหวานพี่น้องเป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมขนมปังทอดไส้กล้วยหอมสละแล้วนี่ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับผม